สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
เงินทองไหลมา
สุดยอดไปเลย
กิเลนน้อยมาแล้ว กิเลนน้อย รักนี่นะ กิเลนนำโชค
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
มาเล่นด้วยกันสิ ถ้วยสมบัติทอง
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
เงินทองไหลมา รักนี่นะ อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
จับตา
สุดยอดแค่เลยแน่นอน
กิเลนน้อย
สุดยอดแค่เลยแน่นอน
กิเลนนำโชค กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
สุดยอดแค่เลยแน่นอน
จากชิดกระจาย
สุดยอดไปเลย
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เปลือกหอยไข่
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย เงินทองไหลมา ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
กิเลนน้อยมาแล้ว